สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกมมาเก๊ากับผม Lukus Matin นะครับผม ไอเกมมาเก๊านะครับของคุณนายโฮนะครับ อยู่ที่ค่าย พี จี นะครับ ลุย อ่า ข้างในก็จะประมาณนี้ ตัวแพงสุดก็จะเป็นของเขาเองนั่นแหละครับ หรือจะตารางการจ่ายนะครับ ตัวแพงสุดคุณผู้หญิงนะครับ เจ๊คนนี้เลย แล้วก็ลองมาเป็นรถของเขาเอง อืม รถอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยขี่ scatter สี่ตัวนะครับ เข้าฟรีนะครับ สิบห้าหมุน อ่า รายการจ่ายเยอะสุดก็ โอ้โห ถึง สามพันสองร้อย สามหมื่นสองพันสี่ร้อย วิธีเลยนั่นเอง เยอะมากนะครับ เป็นเกมที่รายการจ่ายเยอะมาก แต่จ่ายน้อย อ่า สตาร์ทที่ bet สามสิบแล้วกัน อ่ะ ล้างหน้าสักสิบหมุน ขอล้างหน้าก่อนละกัน เกมนี้มันสวยอยู่นะ scatter ผมชอบ scatter สวยมากเลย โอ้โห สิบหมุนไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลยครับ สามร้อยเนี่ย ป้ายไม้แรกครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ จัดสักสามไม้พอ ลุย scatter สี่ตัว โอเค เริ่มกันเลย ไม้แรกก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกรอบนะครับ ไม้แรก อ่า เป็นปกติของทุกเกม อืม ดูทรงน่าจะยับเกินนะ ยับเกินนะลูก เอาคูณก่อนนิดนึงมา เอาอะไรหน่อยนิดนึงนะ ปล่อยเกินไปก็ไม่ดีนะลูกนะ เพิ่งได้สามสิบบาทเอง เอ้ย
哇！
เอาดิ
哇！太好啦！
เอาดิ สิบสาม ฟิว เปลี่ยนเป็นลูกเต๋า โอ้โห เป็นอะไรก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ขำเฉย เรียบร้อย โอ้ จะบอกว่าโคตรยับก็พูดได้เลยนะครับ ขาดทุน สองพัน โอ้โห ยับเกิน มา เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบครับ เบ็ดเดิมก่อนปะ ลุย scatter สี่ตัวเช่นเคย
哇！
รอบนี้ขอ เออ มีทรงว่ะ
哇！
สิบมา เออ รอบนี้มันมีทรงว่ะเพื่อน เอาอยู่นะ มันเอาอยู่นะ เออ เก็บทุนไปก่อน เก็บทุนไปก่อน ไม่ต้องรีบ ช่วงแรกไม่ต้องรีบนะครับ ทุนไปก่อนลูก ใจเย็นๆดิ เออ สิบยังได้อยู่ครับ ข้างบนสิบมาแล้ว
太好運啊！
สิบแล้วสิบเป็น Y ด้วยไง อะไรต่อล่ะ เออ กระเป๋าหน่อย โอ้โห หมดแบบงงๆ หมดแบบงงๆครับ เกมา ลูกเต๋าสอง โอ้โห ลาย ลายบัสนะครับ อุ้ย อุ้ย ดอกนี้ถึงสุดไหม ไม่สุดนะครับ
好到冇得頂啊！
หนึ่งพันสองร้อย โอ้ เสียดายนะครับ โอ้ ไม่ถึงตัวท้าย โอ้ ไม่งั้น คืนทุนนะ สิบมา เคมา เจมา เอไหม เป็น เอไหม โอ้ เปลี่ยนอะไร โอ้ ดูดีดักหมดเลย มีไหมลูก ขอตัวแพงๆหน่อยดิ เฮ้ย อย่าเว้าดิ โอ้ เรียบร้อย โอ้โห กำไรสี่ร้อยกว่าเองอะ คน ยังขาดอยู่นะ ผมว่าต้องขึ้นเบ็ดแล้วแหละ ขึ้นเบ็ดนิดนึง ขึ้นเบ็ดนิดนึง ขอหมุนหาเอาก่อนนะ เผื่อมันได้ เอได้ไหม โอ้โห เอไม่ได้ เอไม่ได้ แต่ไม่รู้อะไรมา เอ โอ้ ลูกเต่า เฮ้ย เกือบ เออ เรียบร้อยมา ซื้อเบ็ดห้าสิบครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลุย อ่า scatter ยังมาสี่ตัวอยู่นะ ผมหวังกับไม้นี้นะครับ ไม้สุดท้าย หรือจะไปต่อนะครับ มาดูกัน อย่ายับก็พอลูก เออ มีทรงก่อนมา คิวสอง โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ สวยๆดี โอ้โห ลูกเต๋า นี่แค่ปลอย โอ้ ผมจะรั่วเลยครับ ดูลายอะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่มีทรงเลย เออ คอมโบหน่อยดิ เออ คอมโบหน่อย สวยๆ อุ้ย อุ้ย ถึงวะ มีปะ
太好啦！
เออ คิวสองไป โอ้โห ดอกนี้มา พันสามนะครับ โอ้ย คอยหน่อยเพื่อน เออ เคต่อ เคแล้วยังไง แล้วยังไง แล้วก็เคอย่างเดิม เฮ้ย ขอทุนก่อนดิเพื่อน เฮ้ย ทุนยังไม่ได้เลย อย่าพึ่งดิ เคเบากริบ เป็นผู้หญิงไม่ยอมเลยนะ สุดท้ายเรียบร้อย โอ้โห จบเห่เลย คุณผู้หญิง แม่คุณผู้หญิงลงยากมาก เฮ้ย เฮ้ย อือหือ bet เจ็ดแล้วกัน มา bet สวย bet สวยรวยเสน่ห์ โอ้โห ยัดเข้ไม่แตก เอาดิ เจยังได้อยู่ เอาดิ สิบได้อยู่ มาดิ อุ้ย เกือบเข้าครับ อือ แม่ได้แต่คำว่าเกือบนะครับ ไม่มีคำว่าเข้า ยาวไกลครับ โอเค ลุย ห้าพันครับ ไม้วัดใจ มา อ้าว scatter ห้าตัวมาแล้วเว้ย กับสิบเจ็ดหมุนนะครับ มา ขอ combo คอมจอยหน่อยลูกมา เอ้ย อย่าเพิ่งเบ้าดี เฮ้ย มีทรงก่อนดิ แมวทรงแมวอะไรแล้ว เพื่อน เฮ้ย ห้าพันนะเว้ย เปลี่ยนดีๆ โอ้โห เปลี่ยนยากมากเลย เออ เปลี่ยนดีๆ โอ้โห เรียบร้อย ดูมันเปลี่ยนดี จะได้ ดูมันเปลี่ยนดีครับ ให้เราได้เลย เอา เอาไง โอ้โห ยังขาดเยอะเลย ขาดเยอะเลยเพื่อน เคมาทั้งสอง และเป็นคิวเพื่อน
哇，太好啦！
โอ้ แตกกากจัดเลย เกลือจัดเลยเฮ้ย โอ้ แล้วเกลือสุดๆ โอ้ น่าจะเรียบอ่ะ เรียบร้อย โอ้ ไม่มีลายเลยอ่ะ โอ้โห ดันไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคน โอ้โห หมดเป็นหมื่นนะครับ ถ้ามันจะหมดหมื่นมันก็ต้องหมดสุดๆเลยดิ มา จัดเบ็ดยี่ไม้สุดท้ายสักไม้แล้วกัน ไป โอเค มันจะไม่แตกเลยเหรอวะ ไหนสิ เอ้ย คอมโบก่อนดิ คอมโบก่อนนะ มาเร็ว ผมเงียบมากเลย เฮ้ย เฮ้ยเน็ต มาละ เฮ้ยขอเปลี่ยนงามๆหน่อยดิเฮ้ย โอ้โหแล้วเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
哇，太好啦！
โคตรยากเลย ยากจริง โอ้โหนิดเดียว โอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งว่าว แหมห้ามยังไงก็ไม่อยู่ฉุดยังไงเขาก็ไม่อยู่แล้ว จังหวะนี้คือกูจะแดกอย่างเดียว ไม่จ่ายแล้ว ไม่เอาอะไรให้แล้วล่ะ โอเคสองตัว จบจบ เฮ้ยโอเค คิวหนึ่งได้ไหม คิวหนึ่งได้ไหม ขอคิวหนึ่งได้ไหม พี่ขอคิวหนึ่ง เออ แดงๆหน่อยเถอะ เออคุณผู้หญิงสวย เออ รอบนึง เออ คิวยังได้อยู่ครับ
啊
เจสอง สวยอือสี่พันครับอือ เกือบหมดแล้ว เออ combo ไปก่อน combo ไป ก่อน โอเค เรียบร้อย โอเค มันมาแตกที่ bet ยี่สิบนะครับ ก็พอได้คืนมานะครับ ไม่ขาดเยอะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆนะครับ เกมนี้ ก็แตกยากนิดหน่อยนะครับสำหรับผมสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจคน